สวัสดีครับ ผมปาดจากรายการครัวประหลาด ตามกำหนดการราวๆตีสองผมกะจะให้ทุกคนได้ดู อี พี หนึ่งกัน คือตอนทำยำมะม่วง แต่ตอนนี้ก็เลยเวลามากแล้ว ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมงานไม่คืบหน้าสักที ผมก็ไม่เข้าใจครับ
ครับ จากหลังบ้านที่เราทำอะไรกันมาตั้งเนิ่นนาน
ครับ
สุดท้าย
กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง ใกล้จะหมดแล้ว รีบทายเลย
เริ่ม ดูครับดูครับชิ้นเนี้ย
อยากบอกว่ามัน มันใช่อ่ะ
โคตรนุ่ม ว่ามันใช่อ่ะนุ่มอ่ะ
มันนุ่มมากเลยอ่ะ
อื้อหือ
เย็ด เย็ดดอก
เด็กโลโซ
ตาย คือคิวแม่ง
คนเดียวอยู่ลำพังว่าเว อยู่บนเตียงกับตัวเองว่าเว